ร่วมสนับสนุนโดย
ผ้าเบรกคอมแพครุ่นดูราแม็กซ์อึดถึกด้วยวัสดุทนความร้อนสูง เบรกระยะสั้นไม่กินจาน งานหนักต้องจัดกระทิง
ช่วงหลังๆนี้ซุปตาสาวสาย entertain อย่างเจเน็ต เขียว ที่พักนี้ปล่อยเพลงออกมาเป็นแนวเพลงแปลง โดยแปลงมาจากเพลงลูกทุ่งอินดี้หรือเพลงฮิตๆที่ติดกระแสอยู่ในขณะนี้ มาแปลงเนื้อใหม่ตามสไตล์เจเน็ต เขียว งานนี้ไปฟังที่มาที่ไปกันค่ะ
ช่วงนี้ทำตามกระแสค่ะเพราะว่าก๊อปปี้โชว์นะคะก๊อปปี้โชว์จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้คิดว่ากระแสจะเยอะขนาดนี้ตั้งแต่โดนแดกทั้งอำเภอเพลงแรกพอทำออกมาปั๊บอุ๊ย เพลงที่เราอยากร้องดีๆเท่ๆสวยๆมีแดนเซอร์อลังการงบประมาณเป็นแสนในการจะร้องในการลงมิวสิกวิดีโอแต่พอมาเจอเพลงผ้าขาวม้าอันเดียวก้าวขึ้นเวทีแล้วร้องแบบ real ๆกลับกลายเป็นยอดวิว3ล้านทะลุเพจ5ล้านอย่างนี้ก็เลยแบบมีความรู้สึกว่าเข้าใจละ get ละตอนนี้โซเชียลตอนนี้กับภาพที่เราอยู่หน้าสื่อ ในวงการบันเทิงนี่ก็คือภาพของความฮาภาพของความสนุกภาพของความตลกคนอยากเห็นตลกคนอยากเห็นเราสนุกคนอยากเห็นเราฮาพอออกเพลงแรกยอดวิวมาขนาดนี้เราก็เลยทำเพลงสอง งัดทั้งงัดก็เป็นงัดถั่งแงะ ก็ขอบคุณน้องเต้ยนะคะน้องเต้ยก็ มาสัมภาษณ์บอกว่าเห็นแล้วรู้สึกแบบขอบคุณแล้วยังมาขอบคุณเราอีกเราต้องขอบคุณน้องเต้ยนะคะน้องกวางมักอ้ายหลายเด้อเราก็มาเป็นย้านอ้ายหลายเด้อรำคาญก็บอกกันเด้อเอามาแปลงมาเป็นมีตังก็คืนกันแหน่ความพิเศษของ มีตังก็คืนกันแหน่คือเรามีแรป ด่าเดี๋ยวไม่คืนจะแช่งแล้วนะไม่หยาบมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเอาแบบว่าพอกรุบกริบขำๆแล้วเราถอยกลับแล้วเพลงที่กระแสแรงที่สุดตอนนี้ก็คือลงไป20กว่าวันนี้ 1.4 ล้านแล้วก็คือ ไม่ชอบนายก แล้วก็มีวงเล็บ สมาคมตลกเพราะว่าจั่วหัวครึ่งแรกแล้วเหมือนก็ไปแซวยับยับนายกทุกสถาบันเพราะว่ามันมีการสัญญามันมีการอยากให้ทุกคนมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยมันก็คนก็ไปจั่วเอาการเมืองเหมือนก็จะแซวยับยับไปหยอกหยอกหยอกนายกอะไรเงี้ยแต่มันจะแรงตรงที่ว่าไม่ชอบนายกไม่ชอบนิสัยนายกไม่ชอบแววตานายกไม่ชอบรอยยิ้มนายกไม่ค่อยตลกทีนี้เราก็กลัวว่าเขาจะคิดแรงแต่พี่มี part สองก็มีพี่มีเรื่องยาวเมโลดี้เดิมแล้วก็นายกใช่ มีข่าวจากนายกมาอัปเดตกัน วันนี้ท่านตัดสินใจลาออกเพราะมันจะมีข่าวพี่หยองลูกหยีลาออกอะไรเงี้ยคนทั้งสมาคม ต่างสู้ฮกอะไรเงี้ยประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวรอฟังคือดูให้จบว่าพูดถึงอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคเรามีสรุปแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และในส่วนของเพลงใหม่ที่ไม่ใช่เพลงแปลงนี้จะมีออกมาให้ฟังไหมคะ
ทำแล้วค่ะน้ำตาหล่นบนที่นอนครับเวอร์เพลงแม่ฮันนี่สีอีสานแต่เป็นตลกตลกในสไตล์เจเน็ต เขียวเพราะว่า เป็นคนโคราชนะคะหมอลำก็อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่เราเอาความมันเข้าว่าปล่อยแล้วค่ะปล่อยแล้วก็ปล่อยได้ ไม่เท่าไหร่ค่ะแต่เราไม่ค่อยได้โปรโมทมากเพราะว่าเราปล่อยตามกระแส YouTube มากกว่าแบบอีกอย่างหนึ่งเราคิดว่าเป็นเพลงเก่าด้วย แล้วก็ได้ทำเวอร์ชันไหนๆซื้อพ่อมาแล้วก็เราก็เลยทำให้เป็นครบ จะได้ ยังมีเพลงใหม่อีกนะคะเพลงใหม่ก็ยังมีเพลงหวยก็ยังมีค่ะ <laughs> เพลงหวยที่พูดถึงแบบฉันไม่ชอบอะไรฉันชอบเล่นหวยอย่างเดียวนี่แหละ นักบอลเบิร์นฉันไม่ชอบฉันชอบหวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะฝากค่ะฝากกระบอกเสียงมิวสิกค่ะฝากเพลง cover ทุกๆเพลงแล้วก็ฝากเพลงแปลง cover ด้วยแล้วก็ฝากเพลงปกติด้วย
โอ้โห เตรียมปล่อยผลงานออกมาอีกเพียบ เอาเป็นว่าแฟนๆ รอติดตามกันได้เลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย